สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่แปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า พบพ้อกันกะอยู่ทงในทงนาคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยรับบรรยากาศเช้าเช้าดอกไม้งามๆค่ะ สดชื่นค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้าแต่ว่าสวยออกมาก็แดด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 จ้า อากาศก็ร้อนร้อนจักว่าอากาศหนาวจังไดค่ะปีใหม่มายังบ่ทันได้ว่าหนาวอยู่จักเที่ยพี่น้องจ้า เอาพี่น้องผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังผู้ใดได้ตัวเลขแดงจึ้งคืงฝันแม่นๆก็อย่าลืมเว้าสู่ฟังในเด้อค่ะ คลิปนี้สาวนามีตัวเลขแนวทางเนาะค่ะความฝันของสายบุญคนฝันแม่น เพิ่นถือคู่งวดคู่งวด แต่ว่าเลขเพิ่นถือเพิ่นก็นำไปต่อดวงทำบุญต่อจ้ะ เพิ่นก็มีแต่เพิกพูนโพกพูนเนาะเงินถือเลขก็ได้เพิ่นก็ยังมีโชคต่อไปจ้ะ เพิ่นมาทำบุญอยู่วัดบ้านสาวบ้านนานี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็เลยเว้าความฝันสู่ฟังว่าพ่อเพิ่นนี่ ฝันแม่นถือคู่งวดถึงรวมถึงโตเพิ่นนำจ้ะเพิ่นเป็นคนโคราชอยู่ในเมืองพี่น้อง เพิ่นเดินทางมาทำบุญอยู่วัดบ้านสาวบ้านนานี่ล่ะเพิ่นก็เลยได้เว้าความฝันสู่ฟัง เพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นฮู้ว่าสาวบ้านนามักเลขเพิ่นก็เลยนำมาฝากมาตอนค่ะคนที่เดินทางไปทำบุญในหมู่บ้าน มาฟังการเล่าความฝันคนฝันแม่นๆ เนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันใดตัวใดที่มาเป็นจังใด ไปฟังความฝัน อย่าลืมเด้อพี่น้องจ๋า การเล่าความฝันเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่ความฝันนำมาเว้ามาฝากมาตอน พิจารณาหลายๆก่อนจะนำไปลงทุนจ้ะสำหรับตัวเลขความฝันเนาะฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนจะนำไปลงทุนจ้ะ เอาค่ะไปฟังเล่าฝันจากคนฝันแม่นๆสู่ฟังจ้าความฝันที่เพิ่นว่าเพิ่นฝันน่ะที่เพิ่นถือหลายงวดติดน่ะ
อืม พ่อเพิ่นเพิ่นไปอิหยัง ไป อั่น ปู่องค์ดำติ
พอเพิ่นฝันติ
เออ
เห็นปู่องค์ดำ
เออ ปู่องค์ดำนำก้นมา
นำมาบ้าน
มา นำมาบ้านสององค์
อืม
บัดนี้ก็ เพิ่นก็ ไปยามใดเพิ่นก็ฝันเห็นยามนั้น
ปู่องค์ดำเนี่ย
เออ เออ เขาเอิ้น นี่ล่ะเขาเอิ้น
แต่ว่าเพิ่นถือนำตลอดบ่
ถูกนำตลอดหลายงวดติดแล้ว
หลายงวดติด
เวลา
แสดงว่าเพิ่นก็สายบุญตัวนี้
เอ้า ก็สายบุญล่ะเนาะ สายบุญ
อืม
เพราะว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพอยู่ไอ้บุญกฐินบ้านเนี่ยทุกปี
อยู่วัดเนี่ย บ้านเฮาเนี่ย
เออ
อืม
ทุกปี
แสดงว่าเพิ่นถือเลขดุคักเดะเนาะ
เพราะว่า อั่น เมียเพิ่นตายเพิ่นก็เอามาไว้นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเป็น
อืม ในความฝันปู่องค์ดำนำเพิ่นกลับบ้านนี่เพิ่นให้เลขบ่
ก็ได้อยู่เดะ ได้ แต่ว่าหั้น งวดนี้เพิ่นก็ว่า อั่น เพิ่นก็ได้ แต่ว่าหั้นบ่ได้อยู่นำเพิ่นไง กลับบ้านก่อน
อืม แต่เพิ่นบอกบ่ในความฝันเป็นเลขที่ปู่องค์ดำบอกบ้านเลขที่เพิ่นตัวหยังที่นำไปบ้าน
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง ฮ้วย มันก็สิบ่ตีง่ายๆบ่ปู่สององค์ก็สิบ่เก้าสองสองเก้าหั่นบ่
ในความฝัน เก้าสองหนึ่ง สามตัว
ให้สามตัวเก้าสองหนึ่ง
อ๋อ บ้านเลขที่ก็
หนึ่งเก้าสองไปจั่งซั้น
อือ บ้านเลขที่ก็เก้าหนึ่งอยู่แล้ว
อื
ถ้าว่าตีใส่มาสององค์ก็ใส่สองก็เลขสามตัวก็สิหนึ่งเก้าสอง
ม อืม สองเก้าหนึ่งเป็นจั่งซั้นเนาะสององค์ก็ตีเป็นสอง
อืม
เก้าหนึ่งเป็นตีเป็นบ้านเลขที่
อืม
ตัดเลขสามตัวก็เก้าสองสองเก้า เก้าสองสองเก้างามอยู่เดะ
อืม
มักนำอยู่ คือสิเก้าเก้า สององค์ตีไปได้หลายอย่าง
แต่ว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ แต่ว่าหั้นเก้าเก้าเขาเอาไปกินเบิดแล้ว
แสดงว่าเก้ามาแรง
เก้ามาแล้ว
อืม แสดงว่าเพิ่นถูกตลอดเดะนี่เนาะ
อือ
เพิ่นฝัน
หลายงวดแล้ว
แสดงว่าเพิ่นอยู่กับ อั่น ปู่พญานาคเดะนี่
แม่น
อืม เก้าหนึ่ง เก้าสอง สองหางแค่นี้ล่ะเนาะ บ่ต้องซื้อหลายตัว มันสิถูกก็สิถูกดอก ติดเก้าไว้จั่งใดก็ได้เงินเพิ่นว่า
แม่น
เดี๋ยวสาวบรรณาจะทวนเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นสู่ฟังเด้อค่ะ เพราะว่าคนที่มาเว้าสู่ฟังนี่ก็อยากอายกล้องพี่น้อง ตอนแรกบ่ให้สาวบรรณาสัมภาษณ์เดะ ตอนแรกสิบ่เว้าสู่ฟังให้สาวบรรณาเว้าเอา สาวบรรณาเลยว่าเว้าสู่ฟังจักหน่อยแหน่ บ่ถ่ายหน้าดอก เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังจ้ะ ก็ตามนั้น คนที่เพิ่นฝันนี่ เพิ่นสินับถือปู่องค์ดำจ้ะ เพิ่นสิไปกราบไปไหว้เพิ่นสิได้ทุกงวด งวดว่างหันเพิ่นถือเพิ่นเลยไปไหว้อีก บัดนี้ตกแลงมาจ้ะ ยามมื้อแลงน่ะเพิ่นฝัน ฝันว่าปู่องค์ดำสององค์นำมาส่งเพิ่นฮอดบ้าน แต่บ่ได้เว้าหยังเดะค่ะ ในความฝันคือฝันเห็นแค่ว่าเพิ่นนำมาส่งถึงบ้านจ้ะ เพิ่นเว้าสู่ฟังแบบนี้ บัดนี้เพิ่นได้ว่าเลขที่เพิ่นมักนี่คือเลขเก้า แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเนี่ยเก้าหนึ่ง บ้านเลขที่เก้าหนึ่ง ก็เลยตีจั่งซี้จ้ะ ปู่องค์ดำสององค์ก็คือตีเป็นสองเนาะ อ่า พญานาคนี่ก็นามเก้าเพิ่นเลยตีเก้าสอง เพิ่นเลยว่าซื้อเก้าหนึ่งกับเก้าสองหรือเก้าเก้า ผู้ใดมักเลขเบิ้ลก็ซื้อเก้าเก้าติดไว้เนาะจ้ะ แต่ก็นั่นล่ะค่ะ เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่ความฝัน เพิ่นเว้าสู่ฟังสาวบรรณาก็เลยนำมาฝากมาต้อน เพราะว่าหยังว่าติ เลขสองเก้านี่สาวบรรณาก็มักอยู่จ้ะ สองเก้าเก้าสอง ก็ว่าจะไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีบ่เนาะ เพราะว่าเลขเก้าติดเก้านี่มันดังแฮงโพดพี่น้อง จักสิซื้อได้บ่คิดว่าเลขติดเก้านี่อาจสิเข้าโครงการคนละครึ่งตั้งแต่เก้าศูนย์ฮอดเก้าเก้าซะได้บุ จอบฟังเบิ่งจ้ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดไปหาต่อยลอตเตอรี่กินแบ่งทิ้งไว้คืออันลอตเตอรี่นี่ก็ลองเบิ่งค่ะ ต่อยไว้แน่ติดเก้าอาจสิได้เงินเด้อพี่น้องจ้า เพราะถือว่าเพิ่นฝันดี ฝันเห็นปู่ก็แสดงว่าฝันดีโชคสิอยู่นำเพิ่น แต่ว่าผู้นี้เพิ่นมักเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องก็อาจสิเทวดาเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มเหลี่ยมเพิ่นหรือเทวดาประจำกายสังขารเพิ่นสิให้โชคให้หมานเพราะเพิ่นมักเฮ็ดบุญจ้ะ ก็นำมาเว้ามาฝากมาตอน เอฟ ซี เพราะว่าสาวบ้านนาก็มักตัวเลข ผู้ที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นก็มักตัวเลขเพิ่นฮู้ว่าสาวบ้านนามักตัวเลขแบ่งปันตัวเลขเพิ่นก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเพื่อเป็นแนวทาง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะงวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่เพิ่นฝันเพิ่นให้แค่เก้าหนึ่งกับเก้าสอง กับเก้าเก้าให้แค่สามหาง ถ้ามักค่อยจัดจ้ะ อันนี้เป็นความฝันคนโคราชเด้อค่ะที่เพิ่นเดินทางมาทำบุญ สาวบ้านนากะหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเป็นแค่แนวทาง คันมักกะค่อยจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อ หรือผู้ใดเนาะค่ะมีความฝันแม่นๆเลขมีที่มาเลขผีบอกเลขบอกบุญ หรือว่าเป็นตัวเลขแดงจึ้งครึ่งเลขนั่งเอาฝันใดกะอย่าลืมแบ่งปัน แอด ไอ ดี ไลน์สาวบ้านนาจ้ะอันนี้เป็น คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ส่วนตัว สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้เลยจ้า เอาพี่น้องค่ะคลิปนี้สิบ่เว้าหลายใหญ่ไป ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดการมองเห็นเนี่ยจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ